อ่าโอเคครับคุณผู้ชมสวัสดีครับแล้วก็ขออนุญาตยินดีต้อนรับนะครับคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง XsGamingz ของเราแล้วก็ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็จะมีงานเทศกาลของเรานะครับที่รอเราอยู่ก็คือวันพรุ่งนี้ก็จะเป็น Moonlight Night นะครับที่ Mother's Hill นั่นเองนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าตัวละครของเราเนี่ยเราจะสามารถที่จะแบบเชิญชวนนะครับ เอ่อสมาชิกของเรานะครับในการที่จะแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับคุณผู้ชมเหมือนแบบ ไปชมงานเทศกาลได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชมระหว่างนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คุยกับชาวเมืองทุกๆคนแล้วนะครับแล้วก็เจอเจ๊เจนเจนนิเฟอร์ครับอ่าโอเค เอ่อผมไม่แน่ใจนะครับว่าเจ๊แกสามารถที่จะแบบไปชมงานได้หรือเปล่านะคุณผู้ชม โอเคครับนะครับโอเค ผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมว่าแบบผมจะทำยังไงได้บ้างนะครับแล้วก็อันนี้เป็น Preserve Flower นะครับคุณผู้ชม โอเค อ้าวไม่มีอะไรเกิดขึ้นว่ะคุณผู้ชมก็ผมคิดว่านะครับผมไม่แน่ใจว่า character ของตัวละครในวันพรุ่งนี้นะคุณผู้ชมคือใครจะแบบ มา ใครจะแบบมาชมแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะชมชมพระจันทร์ชมอะไรอย่างเงี้ยครับกับเรานะอันนี้ก็คือยังไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันวันนี้ก็พอเท่านี้ครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราลองนอนดูครับแล้วก็พรุ่งนี้ตื่นมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ชมกับใครนะครับอ่ะโอเคครับกินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปกันต่อเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันงานของเราโดยที่วันงานของเราจะจัดขึ้นที่ Mother's Hill นะครับแล้วก็ เขาจะเริ่มต้นประมาณสักช่วง อ่ะโอเคครับช่วงประมาณหกโมงเย็นนะครับคุณผู้ชม โอเคเรายังไม่รู้นะครับว่าแบบเป็นใครนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวระหว่างนี้นะครับผมขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ทั้งหมดก่อนเลยแล้วกันนะครับโอเค ให้เรียบร้อยแล้วเอ้ยเอ้ยอุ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 ้ยได้ของดีขออนุญาตเก็บสักนิดนึงละกันเก็บก่อนครับคุณผู้ชมอ่ะโอเคครับได้พริกหยวกมาเพียบเลยนะ โอเครับนี่ไปเลยครับแล้วก็มีอีกสอง สองคนเข้าไปด้านในแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมเอ้ยเจอม้าครับม้าโอเคสวัสดีจ้า แล้วก็รับแปลงนี้ไปซะโอเคดิปปี้ โตไวๆนะอ่าโอเค เรียบร้อยครับเชอรี่เหมือนจะเดินออกมาเรียบร้อยแล้วแสดงว่าจัดการเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเคลียร์พื้นที่เพิ่มอีกสักนิดหนึ่งละ เคลียร์ไปเลยครับเคลียร์ไปเลย แล้วก็ดอกไม้ของเราเริ่มโตแล้วนะครับจังหวะนี้โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์เป็นประมาณนี้ละกันนะครับคุณผู้ชมแล้วก็วันนี้ลุงแซกนะครับแกไม่น่าจะมางานของเราเอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่น่าจะมา ลุงแซกแกไม่น่าจะแบบมา มาเก็บของนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะคุณผู้ชมเอ้ยไม่ใช่วันหยุดเดี๋ยวมันเป็นวันงานเทศกาลนะครับเพราะฉะนั้นก็ คิดว่าเราน่าจะได้เงินเป็นวันพรุ่งนี้แทนนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมจะมีแพลนในการขยายนะครับฟาร์มของผมลงไปด้านล่างนะครับจนสุดเลยนะครับคุณผู้ชมก็หมายความว่าเราก็จะต้องมีการอัปเกรดขวานของเราก่อนนะครับโดยที่ขวานของเรานะครับตอนนี้เลเวลของเราเนี่ยเป็นเลเวลขวานมิทริลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเป็นแร่แร่สีฟ้าๆนะครับคุณผู้ชมที่เป็นผลึกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้แร่นี้ครับในการอัปเกรดแต่ก็คิดว่าน่าจะต้องเป็นวันพรุ่งนี้แทนนะครับคุณผู้ชม โอเค วันนี้มีงานเทศกาลตรงนี้นะครับโอเค ก็เป็นเวลาสักประมาณ เอ่อหกโมงเย็นเพราะฉะนั้นเรายังมีเวลาเหลืออยู่ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มเคลียร์พื้นที่เลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะต้องหาฟืนเพิ่มเติมสักนิดนึงนะครับผมก็ขออนุญาตสับไว้เลยละกันนะครับก็จะมีแถวบ้านลุงก๊อตนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตว่าขวานของเราเนี่ยมันเป็นขวานทองแดงครับคุณผู้ชมแล้วมันมันใช้เวลาหั่นนานมากครับกว่าแบบ เนี่ยเขาจะเคลียร์แบบตอไม้ได้นะครับโอเค ระหว่างนี้ผมก็ เก็บดอกไม้เพิ่มนะคุณผู้ชมเก็บเก็บเพิ่มไปแบบเยอะๆเลยนะครับ มีตังอยู่หมื่นสองครับแล้วเดี๋ยวผมต้องทำให้วัวท้องด้วยนะคุณผู้ชม จำเป็นครับต้องให้วัวท้องคุณผู้ชม <laughs> ขยายเผ่าพันธุ์ครับแล้วเดี๋ยวผมจะ หาวัวที่เป็นวัวกาแฟนะครับแล้วก็วัวสตรอเบอรี่ด้วยนะแล้วก็จะมีวัวที่แบบเป็นวัวผลไม้รวมด้วยนะครับคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าแบบ คือแบบหน้านี้นะของเรานะคือแบบเราต้องจัดหนักครับคุณผู้ชม เริ่มมีเงินเริ่มรวยก็คือเริ่มกระบวนการแบบ จัดหนักจัดเต็มนะครับคุณผู้ชมอ่าโอเคอันนี้ไม่มีอะไรละเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับขึ้นไปดูด้านบนสักนิดหนึ่งละกันโอเค ขึ้นไปดูสักนิดหนึ่งแล้วก็บนยอดเขาเรายังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นใครบ้างนะครับชาวเมืองของเราจะมารวมตัวกันดูที่นั่นหรือเปล่า นะโอเค เดินมาเลยครับคุณผู้ชม คือไม่รู้ด้วยนะคุณผู้ชมว่าเราสามารถเลือกได้ไหมว่าเราจะเลือกใครให้สามารถที่จะแบบ ขึ้นไปดูบนเขาได้เหมือนกันกับเรานะครับ งงอยู่ครับ อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับช่วงเวลานี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาต ขายของก่อนสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็เป็นประมาณนี้อ่ะโอเคขายเลย แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บ ท่อนซุงสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เพิ่มเติมนะครับ จากของเดิมของเรานะ ตอนนี้เราก็แบบ มีของสแปร์ไว้เพิ่มเติมเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปเคลียร์ด้านบนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาหญ้านะครับ มาเติมเพิ่มครับคุณผู้ชม ใส่ไปเรียบร้อยครับ ตอนนี้หญ้ามี ห้าสิบเจ็ด อันแล้วนะ โอเค คือผมไม่แน่ใจว่าหน้าต่อไปเนี่ย ก็คือเป็นฤดูหนาวใช่ไหมครับ แล้วฤดูหนาวของเราเนี่ย หญ้ามันจะยังโตอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะโตได้แล้วนะครับคุณผู้ชม โอเค ก็มีฝั่งนี้ก็พอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ชึบ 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 เดี๋ยวประมาณสัก สี่โมงครึ่งนะ คุณผู้ชมผมก็จะวิ่งไปที่ยอดเขาแล้วนะ นะครับ ระหว่างนี้ก็โรยไปก่อนเว้ย โอเค แล้วก็ปลูกตรงนี้เพิ่มต่อเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับคุณผู้ชม โอเค เนี่ยตรงนี้มันพอได้อยู่ แต่ว่าตรงนี้มันติดแล้วนะครับ โอเค ติดหินติดอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาดอกไม้นะครับ ไปหย่อนให้เทพธิดาด้วยนะคุณผู้ชม สวัสดีจ้า มี power berry อีกไหมครับ ขอบคุณมากนะ แต่ว่าฉันไปก่อนละอะไรวะ <laughs> คือผมไม่รู้ว่าเราต้องหยอดอีกกี่อันนะคุณผู้ชมเราถึงจะแบบปั๊ม power berry ของเราได้นะให้เราสามารถทำงานในสวนได้นานขึ้นกว่าเดิมนะครับ เนี่ยตอนนี้ยังไม่เห็นใครเลย อ่ะโอเค และไอหินก้อนนี้นี่ทำไมมันมาเยอะจังวะ คือเสียเงินแค่อัปเกรดหินนะ ไออัปเกรดค้อนนะคุณผู้ชม แล้วก็เสียเงินอัปเกรดไออะไรนะ ขวานของเรานะครับ สองอย่างนี้ก็คือหมดไปหมื่นหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือแทบจะหมดตัวเลยนะ อ่ะโอเค ไปกันเลยครับ เฮ้ย วันนี้เราเจอเจ๊คาเรนครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเอาดอกไม้มาให้เจ๊แกดีกว่า รับไปครับเจ๊คาเรน อุ้ย เอาละครับ แล้วก็เจ๊แกบอกว่านะครับ วิวบนเนี้ยครับ บนเขาเนี่ย มันเป็นวิวที่ดีที่สุดเลยนะ อยากจะดูพระจันทร์กับเราหรือเปล่า มันแน่นอนอยู่แล้วครับคุณผู้ชม จัดไปเลยครับ อ่ะ ตัวละครผมยังถือดอกไม้อยู่เลยวะ เป็นไงเจ๊งดงามไหม คือเจ๊แกมีริกอยู่แล้วไง โอ้มันสวยงามมากเลยนะ ใช่ครับเจ๊ ดอกไม้ผมยังอยู่บนหัวเลย เออเนี่ย มันดีที่สุดเลยว่าเปล่า แล้วก็เราสามารถที่จะแบบชมดวงดาวเนี่ย แล้วก็ชมดวงจันทร์ได้ดีที่สุดเลยจากมุมมุมนี้นะครับ โอเค แต่มันก็แปลกเหมือนกันนะ แล้วก็ทำไมวันนี้เอ่อดวงจันทร์มันถึงสวยงามจังเลย มันก็เป็นดวงจันทร์ปกตินะ เหมือนกับดวงจันทร์ทั่วๆไปใช่ไหมที่เหมือนกับคืนอื่นๆ ใช่ครับเจ๊แต่ว่าที่มันสวยงามกว่าเดิมมันเป็นเพราะว่ามันมันลูกใหญ่ครับคืนนี้ <laughs> โอเค เขาบอกว่าไหนๆซะแบบนอนดึกสักหน่อยก็ไม่ถือว่าแปลกอะไรนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้แย่มากเลยนะครับ แล้วก็โอเคครับ เขาก็อยากจะตื่นเช้าเหมือนกัน ตอนนี้เฮียกิ๊เมลของเราตื่นมาอีกวันหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้ครับเรามี อุ๊ย โอ้โห โอเค เป็นวันเกิดเชอรี่นะครับ แล้วก็วันเกิดเจ๊คาเรนก็วันที่ สิบห้า ด้วยนะครับ อันเดี๋ยวเอาอย่างนี้ละกันครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องมีการ เอ่อ ไปอัปเกรดนะคุณผู้ชมนะครับ อัปเกรดขวานของเรานะครับ เพื่อที่จะแบบสามารถที่จะแบบ เอ้ยเอ้ยมาแล้วเหรอหวัดดีจ้า โอเค มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่า โอเค รับนี่ไปเลยครับ รดน้ำต้นไม้อยู่ใช่ไหมล่ะ โอเค ให้ทั้งหมดเลยครับคุณผู้ชม คือเขาเดิน เขาเดินต่อแถวกันมานะครับ โอเค โอเค แป้งเราเยอะอยู่แล้วครับ <laughs> เราสแปร์แป้งไว้เยอะขนาดนี้คือแบบไม่มีพลาดแน่นอนครับ อ่าโอเค รับไปเลยครับเชอรี่ แล้วก็อีกคนหนึ่งคนสุดท้ายใช่ไหมอ่าโอเคครับ รับหมดครับ โอเค ไป แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาต คือเคียวเนี่ย ถ้าเราจะอัปเกรดเนี่ยครับ อุ้ยอุ้ยเรียบร้อยครับ ดอกไม้โตเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชม สแปร์ดอกไม้เลยครับ สแปร์ดอกไม้ครับคุณผู้ชม ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งเราได้นะครับ เดี๋ยวประมาณสักสิบโมงนะ ผมจะแวะไปหาคุณลุงไซบาร่านะครับคุณผู้ชม โอเค สวัสดีครับดิปปี้ สบายดีนะ อ่าโอเค ไปกันต่อครับ เก็บส้มก่อนของดีทั้งนั้นครับคุณผู้ชม ส้มนี่ขายได้ราคาดีมากเลยนะ แอปเปิลนี่ก็คือยังถูกอยู่นะครับคุณผู้ชม โอเค ต้นแอปเปิลต้นส้มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาของไปให้นางฟ้าของเราสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นเทพธิดานะครับ โอเค สวัสดีครับ ผมขออนุญาตรอบนี้เป็นแอปเปิลแล้วกันนะ สวัสดีครับ เอ้ยเอ้ยโอเค ขอบคุณมาก โอเค ก็คือไม่มีอะไรครับคุณผู้ชม คือเขาบอกแค่ว่า เออ เนี่ยขอบคุณมากเลยนะ ที่แบบว่าเอาอันนี้มา เอ้ย โอ้โห ปอปูลีก็เปลี่ยนสีอีกแล้ววะ ทำไมมันเปลี่ยนกันแบบรัวๆเลยวะ คุณผู้ชมช่วงเนี้ย ชาวเมืองของเราก็คือแบบ จะกลายเป็นเพื่อนของเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สวัสดีครับคุณหมอ โอเค คือคุณหมอนะครับ แวะมาเก็บ แวะมาเก็บสมุนไพรนะคุณผู้ชมที่อยู่บนยอดเขานะครับ ก็คุยกับแบนดอนสักนิดนึงแล้วกันแบนดอนก็แบบมายืนสร้างแรงบันดาลใจตรงนี้นะครับ อนาคตแกอาจจะแบบไปเป็น life coach ก็ได้นะ แต่เขาบอกว่าแกเป็นแบบ backstory ของแกเนี่ย แกเป็นศิลปินใช่ไหมคุณผู้ชม เป็นศิลปินที่แบบผู้โด่งดังด้วยนะ คือแบบ คือแกเท่ไงคุณผู้ชม โอเค แล้วก็ได้เวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต speed ไปหาคุณลุงเลยละกันนะครับ คุณลุงไซบาร่านะคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวเจ๊เจนนิเฟอร์ เดี๋ยวผมค่อยแวะมาละกันนะลุงก๊อตสวัสดีครับ โอเค ไป วิ่งไปเลยครับคุณผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้อัปเกรดขวานของเราสักทีหนึ่งนะ โอเค มันมีอัปเกรดแปลงอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย โอเค ไปเลย สวัสดีครับคุณลุง เออผมขออนุญาตนะครับ เป็นอัปเกรดขวานของผมเลยละกัน อ้าว เฮ้ย อ๋อ อนาถจิตครับคุณผู้ชม คือขวานเราอะตังเราถึงนะ แต่ว่าเราไม่สามารถอัปเกรดได้ครับคุณผู้ชม เพราะว่า skill ไม่ถึง อะไรวะ ได้แค่ขวาน silver เอง อะไรวะ โอ้ย โอเค โอเค งั้นทำไงดีวะเนี่ย อันนี้อัพได้ไหมเนี่ย อ่ะ โอเค อัพได้อยู่ครับคุณผู้ชม อ่า เราทำไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูขวานของผมนิดนึง ขวานก็ยังอัพไม่ได้ เจริญแล้วงานนี้ อะไรวะ โอ้ ผมจะต้องใช้ขวานตอกอีกนานแค่ไหนวะเนี่ย โอ้ โอ้ เจริญแล้วครับคุณผู้ชม ตอนนี้ที่อัพได้ก็คือจะเป็นอันนี้ครับ อัพได้ถึงเลเวลแบบสุดเลยนะครับ โอเค โอเค งั้นเอาไว้ก่อนครับคุณลุง เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาขวานของผมนะครับ ไปหาไล่สับชาวบ้านชาวช่องแล้วกันนะครับ เพื่อที่ผมจะอัปเกรด อ่ะ โอเคครับ มา เจอดอกไม้ดอกพิเศษหน่อยครับ เจ๊ โอเค เจ๊เขาบอกว่านะครับ ของขวัญที่เราจะให้นะครับ ชาวเมืองในแต่ละคนเนี่ย มันก็จะมีของที่เขาทั้งชื่นชอบแล้วก็ไม่ได้ชื่นชอบนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวนะครับ เวลาที่เราจะเอาของอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นของแบบแปลกใหม่นะครับ เอาไปให้ชาวเมืองครับคุณผู้ชม โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ รับนี่ไปครับเจนา โอเค แล้วก็ลุงเบซิลรับนี่ไปนะครับ คุณลุงกะเพรา โอเค เฮ้อ เมื่อไหร่จะสอนแบบเมนูการทำอาหารให้ผมสักทีเนาะ หวัดดีจ้า แมรี่ หวัดดีครับ ชอบเรียกชื่อเขาผิดตลอดเวลาเลยนะคุณผู้ชม เอ้ยเอ้ย cutscene มาอีกแล้ว สวัสดีกี้เมล ดีใจนะที่ได้เจอเธอ โอเค ว่ายังไงครับคุณยาย ยินดีต้อนรับค่ะ ร่าเริงเข้าไว้ เอลลี่ โอเคค่ะ มันมันมีอะไรกันเหรอครับ คุณยาย อ่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่เศร้าโศกสักนิดนึงละกันนะ ก็คือเจเอลลี่แกเขาทำอาหารให้กับยู แต่ว่า ยูเนี่ยเขากินไปแค่คำเดียว แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาแบบกินอาหารไม่อร่อย แล้วก็วิ่งออกไปข้างนอกเลย แล้วก็ ขาของฉันเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีด้วย เพราะฉะนั้นฉันก็ไม่สามารถที่จะวิ่งไปตามเขาได้นะ เออ แต่ว่าไหนๆกิเมลเธอก็มาแล้วใช่ไหมล่ะ ได้โปรดไปตามยูกลับมาได้ไหม โอเค ไม่มีปัญหาเลยครับคุณยาย เดี๋ยวผมจัดให้ครับ เออ ยูวิ่งไปที่โบสถ์นะครับ สวัสดี เป็นไงบ้างยู อ๋อ ยูบอกว่านะครับ พี่สาวของฉันเนี่ยก็คงจะเศร้ามากเลยใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ฉันก็รู้สึกแย่แล้ว แต่ การทำอาหารของเธอเนี่ย <laughs> การทำอาหารของเธอ เอ่อ อย่าไปถือสาเลยครับ สิ่งที่ผมพูดมา โอเค งั้นผมจะกลับบ้านนะ โอเค มาเรียบร้อยครับคุณผู้ชม ก็พายูกลับบ้านเรียบร้อยนะครับ เอ่อ ผมขอโทษด้วยนะครับ พี่เอลลี่ ที่ผมแบบวิ่งออกไปโดยที่ผมไม่ได้พูดอะไรเลย อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก ก็ ครั้งหน้านะ เธอก็อย่าพยายามที่จะกินละกัน ก็คืออย่าพยายามบังคับตัวเองในการกินอะไรสักอย่างหนึ่งลงไปนะครับ แล้วฉันน่ะก็จะพยายามฝึกฝนการทำอาหารให้ดียิ่งขึ้น โอเคไหม เพื่อที่จะทำอาหารได้อร่อยยิ่งขึ้น เยี่ยมเลย โอเค รอดไป ก็ขอโทษด้วยนะที่นะครับ ให้เฮียกิเมลมาเกี่ยวข้องด้วยนะ ฉันรู้สึกประทับใจมากเลย แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะ ฉันควรจะพูดไปตรงๆเลยนะ ว่าอาหารที่เอลลี่ทำเนี่ย มันก็ มัน มันก็ไม่ได้แย่มากเลยนะ แต่ว่าจากนี้ไปก็ พยายามทำให้รสชาติที่ยูชื่นชอบเนี่ยนะครับ เอ่อ ประยุกต์ใช้เข้าไปกับการทำอาหารนะครับ ในการทำอาหารให้อร่อยยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณมากนะคิเมล แต่ว่าก่อนที่เธอจะไป มีอะไรครับ ก็นะครับ เขาบอกว่า ขอบคุณมากเลยนะ แล้วก็ เอ่อ เขาเนี่ยจะเอาดอกไม้ให้เราครับคุณผู้ชม เป็นดอกไม้ที่ถูกกดเอาไว้ ผมคิดว่าดอกไม้ที่ถูกกดเนี่ย น่าจะเป็นดอกไม้แห้งนะครับ ที่อยู่ในหนังสือนะครับ ที่เอาหนังสือมาทับเอาไว้ แล้วก็ปล่อยเวลาผ่านไป แล้วก็จะกลายเป็นดอกไม้ที่อยู่ในหนังสือครับคุณผู้ชม แน่นอนครับ มาเลยครับ รับมาเลยครับ เรียบร้อย โอเค อะไรนะ เธอจะทำอาหารมากกว่านี้หรอ อ่ะโอเค ได้ดอกไม้มาเรียบร้อยนะครับ เป็นดอกไม้ที่อยู่ในหนังสือเหมือนแบบเป็นที่คั่นหนังสือนะคุณผู้ชม เออ ฉันไม่ค่อยชอบเลย การที่เอลลี่อยู่ในครัวเนี่ย อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ฉันจะพยายามนะครับ ไม่จำผิดนะว่าเกลือกับน้ำตาลเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะ โอเค ก็คือแบบหยิบเกลือกับหยิบน้ำตาลเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันใช่ไหมสีมันคล้ายกัน ขอบคุณมากนะกิเมลไม่มีปัญหาเลยครับ คุณยายผมไปก่อนนะ โอเค สวัสดีครับ นายกเทศมนตรีรับดอกไม้ผมไปครับ โอเค เป็นเวลาเที่ยงพอดีนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราออกไปร่อนสักนิดนึงครับสวัสดีครับเจฟ เจฟทำอาหารเป็นเปล่า เจฟไม่ทำอาหารด้วยครับคุณผู้ชม โอเค ไปกันต่อ โอเค เขาบอกว่าคุณพ่อกับคุณแม่นะครับ ปกติแล้วก็ทะเลาะกันเป็นประจำอยู่แล้วนะ แต่ว่ามันเป็นเพียงแค่ความเห็นที่ไม่ตรงกันนะครับ ระหว่างคนสองคนแค่นั้นเองนะครับ เป็นเรื่องปกตินะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตแวะซื้อแครอทเพิ่ม อีกสัก อ่ะ สองอันละกันแพงด้วยนะครับ แครอทแพงเหลือเกิน โอเค ไป ก็วันนี้เอลลี่ไม่ทำงานใช่ไหมครับคุณผู้ชม เพราะว่าอยู่ที่บ้านเนาะ กำลังทำอาหารให้อยู่นะครับ ไป เอ้ยเอ้ย โอ้โห ดอกไม้ของดีเว้ย ดอกไม้สีแดงนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าใครจะชอบนะครับ ไป เราไปกันต่อ เอ้ย หวัดดีจ้า เจ๊เจนนิเฟอร์ ไปไหนจ้า รับนี่ไป โอเค ตอนนี้คือเราเดทกับเจ๊เจนนิเฟอร์นะครับ เพราะฉะนั้นแกก็จะมี reaction ที่แบบว่าเป็นหัวใจเยอะนิดนึงนะครับ โอเค หวัดดีครับ ปอปุริ โอเค โอเค แล้วก็คุยกับริกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ริกถามว่าฟาร์มของเราเป็นยังไงบ้าง โอเคดีครับริก นะครับ เดี๋ยวต้องไปฝึกขวานของเราอีกสักพักใหญ่ๆครับคุณผู้ชม เพื่อที่เราจะสามารถอัปเกรดได้นะครับ โอเค เอานี้ใส่ลงไป เอานี้ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไปให้หมดเลยเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย อ่ะ โอเค แปดร้อยนะครับคุณผู้ชม โอเค เก็บก่อน เดี๋ยวหายมีอยู่ชิ้นเดียวด้วย <laughs> ของแพงทั้งนั้น โอเค แล้วเราหาไม่ได้แล้วนะครับ พวกไวน์ของคาเรน หรือว่าพวกอะไรที่แบบว่าแบบ เอ้ย เอ้ย เอาดอกไม้นี้ใส่ลงไปดีกว่า เปลี่ยนเลยครับคุณผู้ชม อ่า เป็นดอกนี้แทน โอเค แล้วคือตอนนี้เคียวของเราอัปเกรดแบบขั้นสุดแล้วนะครับ คือแบบชาร์จทีก็คือแบบเป็นลมทอร์นาโดนะครับคุณผู้ชม แต่ว่า เอ้ย เอ้ย ไอ้บ้า กดผิด <laughs> แหว่งไว้ช่องนึงเลยบ้า โอเค ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม มันก็มีข้อผิดพลาดเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ โอเค ไม่น่าเลยผม ไม่น่ารีบกดเลยโอ้ ก็เลยแหว่งไปเลยช่องหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม ถือว่าเป็นความผิดพลาดนะครับโอเค โอเคแล้วหญ้าตรงนี้ก็มีนะครับ โอเคโอเคโอเค เนี่ยไอหินก้อนเนี้ยผมจะจะทำยังไงกับมันดีวะเนี่ย โอเคครับมา เคลียร์พื้นที่ของเราต่อครับคุณผู้ชม ขุดไปขุดไปขุดขุดไปเยอะๆครับคุณผู้ชม เอ้ย level up แล้วครับจอบเรา level up แล้วครับโอเค โอเค ก็ เป็นลายประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมล็อกนี้นะครับเป็นล็อกเดียวที่เราสามารถเชื่อมไป ถึงด้านบนได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจัดหนักเลยครับคุณผู้ชม ก็มันก็แน่นอนอยู่แล้วล่อแครอทเลยนะครับเริ่มเหนื่อยแล้ว ยากิเมลเริ่ม อาการเริ่มออกครับคุณผู้ชม โอเคเรียบร้อย สวัสดีครับแซกมาแล้วเหรอโอเค โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้วันเกิดเชอรี่นะครับต่อไปก็เป็นวันเกิดคาเรนนะครับ ก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ถูกใจนะก็คลิปนี้ของผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับเราก็เกิดความผิดพลาดขึ้นในการ <laughs> ตัดหญ้า ไปตัดโดนต้นไม้โอ้ เซ็งเลยครับโอ้แต่ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมก็หายไป อันนึงก็ไม่เป็นไรตอนนี้คือเราจำเป็นที่จะต้องเก็บแครอทเพิ่มนะคุณผู้ชมแล้วก็เอ่อพริกหยวกเราเก็บมาแล้วนะครับเราก็จะมีแบบผลไม้อีกหลายอย่างเลยนะครับพวกพืชพันธุ์ที่เราปลูกเอาไว้นะครับที่เราจะต้องเก็บเพิ่มก็จะพยายามเก็บก่อนที่คนแคะจะมานะครับโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราเจอกันครับคุณผู้ชมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ